เนี่ยหุ่นได้ไหม
สวัสดีครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปาร์ตี้นะครับที่บ้านของนางแบบ Pina S นะครับ ซึ่งวันนี้เรียวอยากจะขอ congratulation เลยเพราะว่านางแบบของเราเนี่ย work well มาก ๆ เลยลดจาก 80 กว่ากิโลเหลือ 40 กิโลนะครับ วันนี้นางแบบของเราก็เหมือนเดิมมากับน้องอเล็กซ์นะครับ นายแบบคนที่ทุก
ใหม่ๆสดๆเลย
คนพูดถึงกันมากเลยที่เมืองไทยนะครับ ว่านายแบบหนุ่มหล่อคนนั้นคือใครสวัสดีพี่วันชัยด้วยนะครับ แล้วก็
The winner.
ขอบคุณนะครับ คุณแม่ที่อนุญาตแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนเบื้องหลัง แล้วก็ให้น้องอเล็กมาในงานนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่เลียวถามก่อนว่าน้องอเล็กมีความสนุกไหมในงานชอบไหม ชอบมากเลย แล้วพี่ปางเป็นไงบ้างครับ
โอ้น้องเจดก็มีความสุขมากค่ะ
<laughs>
ที่ควงนายแบบหล่อที่สุดเลยค่ะใน
ใช่น้อง
UK อ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่า
ปั้นขึ้นมาเลย
ถูกต้องตอนนี้นะครับ คือนางแบบ
พีนาเอสโดยเฉพาะ
ถูกต้องนางแบบของเรานะครับ ควงคู่กับหนุ่มหล่อนะครับ ที่มีดีกรีเป็นหนุ่มนักศึกษาที่มีอนาคตไกลนะครับ แล้วก็มีความหวัง แล้วก็จะเป็นที่พึ่งของพ่อแม่นะครับ เขาคนนี้ก็คือมาพร้อมกับความตั้งใจมากมายนะครับ ซึ่งก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของ Pina S นะครับ ผู้หญิงทุกคนจงมองเอาไว้เลยนะครับว่าเมื่อคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งดีๆก็จะเข้ามา คุณจะได้
จะได้แฟนเด็กเหมือนเจดนี่ไง
คนที่ ถูกต้องคุณอาจจะมีหนุ่มน้อยเคียงคู่นะคะ
จะได้แฟนเด็กนะ
เป็นคนที่แบบ work well กับคุณนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้แบบ business friendship business partnership business family นะครับแบบ grow strongly นะครับ ซึ่งวันนี้ทาง B'Leo นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องอเล็กซ์นะครับ แล้วก็คุณ แม่ของน้องอเล็กซ์มาก
Thank you ขอบคุณค่ะ
ๆ เลยนะครับผม แล้วก็คุณเจตนะครับที่
Thank you เจด beauty
มาในงานในลุคที่แบบว่า โอ้ แบบคือทุกคนทึ่งมาก ทุกค
So hot, so hot.
<laughs> นถามถึงกันหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ลีโอก็จะฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากหุ่นสวยหุ่นดีชีวิตดีงานรุ่งนะครับ
พีนาเอส
มองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอาไว้นะครับ Pina S นะครับ
พีนาเอ ส
แล้วก็ใช่ช่วยกันจับคนละกล่องเลยเร็ว Pina S ตัวเนี้ยในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นแรงผลักดันให้หนุ่มน้อยคนนี้นะครับทำอีกหลากหลายความฝันเลยที่เขามุ่งหวังนะครับ
พีนาเอส
พี่ลีโอเชื่อว่าyour success goal will be in the good direction. Believe yourself and believe your mom. Your mom is the best person in the world.
Yeah, we need a lot of support.
Yeah,
Thank you.
we need a lot of support. So yeah, she's there.
Support us, please. Support Alex for us as well. He's a new, brand new model.
Thank you. Okay.
Thank you.